สวัสดีครับพบกับแอดมินแทนนะครับผมกับแนวทางหวยฮานอยนะครับวันนี้วันพุธที่ 23 สิงหานะเมื่อวานนี้ 3 ตัวแตกไปเนาะ279ฮานอยชุดใหญ่ 9 ชุดนะครับผม เด่นวันนี้ 96 ครับเมื่อวานนี้ 9 เยอะมากนะก็มาแล้วมาอีกนะครับฮานอยตามธรรมดา เด่น 96 มากับ 4023 9 มา 96 นะครับ 94 ครับ 90 92 93 6 มา 64 ครับ 60 62 63 หลักร้อย7ครับ 796 นะครับ 794 790 792 793 764 ครับ 760 762 763 เน้นไปที่ 96 ครับ 94 64 796 นะครับ 794 764 สำหรับแนวทางหวยฮานอยนะครับวันพุธที่ 23 สิงหาคม ขอให้โชคดี 3 ตัวแตกครับ